เพิ่มความสดชื่นให้ชีวิตประจำวันด้วยกระติกเก็บเย็น 1,200 มิลลิลิตร Stainless Steel Vacuum Flask รับประกันความสดชื่น 48 ชั่วโมง และความร้อนนานนับวัน สั่งซื้อตอนนี้เพื่อความสะดวกสบายทุกวัน สวัสดีค่ะ เปิดตัวสินค้าใหม่ กระติกเก็บเย็น 1,200 มิลลิลิตร Double Layer 316 Stainless Steel Vacuum Flask กันความร้อนและเย็นได้อย่างยอดเยี่ยม เพิ่มสไตล์และความสดชื่นให้กับชีวิตประจำวันของคุณ ด้วยกระติกเก็บเย็น 1,200 มิลลิลิตร Double Layer 316 Stainless Steel Vacuum Flask ออกแบบมาเพื่อคงความเย็นและความร้อนไว้ให้สุดยอด ด้วยสมรรถนะของเหล็กไม่เกิดสนิมคุณภาพสูง 316 Stainless Steel แบบคู่ ทำให้คุณมั่นใจได้ในประสิทธิภาพการเก็บรักษาความเย็นหรือความร้อนได้ยาวนาน คุณสมบัติเด่น ความจุขนาดใหญ่ 1,200 มิลลิลิตร พอเพียงสำหรับการเก็บเครื่องดื่มหลากหลาย ชั้นดับความร้อนแบบคู่ 316 Stainless Steel เพื่อความร้อนหรือความเย็นที่ยาวนาน แก้วเก็บเย็น 48 ชั่วโมง เพื่อความสดชื่นตลอดทั้งวัน ออกแบบมาเพื่อความทนทานและคงทนต่อการใช้งานในระยะยาว ส่งจากกรุงเทพและมีการรับประกันสินค้า 1 เดือนจากผู้ผลิต ไม่ต้องรอช้า สั่งซื้อทันทีเพื่อประสบการณ์การเก็บรักษาความเย็นและความร้อนที่ดีที่สุด กดสั่งซื้อตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ